สวัสดีครับกลับมาพบกับรีวิวการเดินทางอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันเช่นเดิม ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาต้นเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ผ่านมาแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ซึ่งในวันนี้เราก็จะพามาอัปเดตบรรยากาศการเดินทางที่สนามบินสุวรรณภูมิครับสำหรับการเดินทางบนเที่ยวบินภายในประเทศ คราวนี้เราจะเดินทางด้วยสายการบินไทยสมายล์ครับไปขอนแก่นในเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่สอง นะครับ เรามาเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินที่ Row B ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเราเช็คอินที่เคาน์เตอร์ของชั้นโดยสาร Smile Plus ตามสถานะผู้โดยสารที่ถือบัตรทองของ Royal Orchid Plus Gold นะครับ ก็มาเช็คอินที่นี่ได้แม้จะเดินทางในชั้นประหยัด หลังจากเช็คอินเรียบร้อยครับ จะเห็นว่าที่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยจะมีป้ายเกี่ยวกับ คิว อาร์ Code ของมาตรการของจังหวัดต่างๆที่จะเดินทางนะครับ ว่าให้ผู้โดยสารตรวจสอบหรือลงทะเบียนก่อนเดินทางนะครับ บรรยากาศที่ห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศครับ หลังจากเช็คอินได้ boarding pass แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าบริเวณตรงสามแยกที่เป็นแหล่งรวมร้านค้าร้านอาหารนั้น มีร้านปิดปรับปรุงค่อนข้างเยอะนะครับ ศูนย์อาหารฟู้ดสต็อปครับ ซึ่งเป็นศูนย์อาหารแห่งเดียวภายในห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่สุวรรณภูมิครับ ก่อนนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ แล้วก็ร้านตรงสามแยกนั้นปิดไปเยอะมากๆนะครับ จะเปิดอยู่ไม่กี่ร้านในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่เราเดินทางร้านที่เปิดอยู่ก็มีร้านบูสครับ ร้านขายยา แล้วก็ร้านสะดวกซื้อลอสั้นนะครับ แล้วก็ร้านโครงการหลวงนะครับที่เปิดอยู่ ผู้โดยสารที่เดินทางในวันนี้นั้นมีสถานะของรายการสะสมไมล์ Royal Orchid Plus ของการบินไทยระดับ Gold หรือบัตรทองนะครับ จึงสามารถเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินช่องพิเศษช่อง Smile Plus ที่เคาน์เตอร์เช็คอินได้นะครับ แล้วก็มาใช้บริการที่ห้องรอง Royal Silk Lounge ของการบินไทยที่ห้องโดยสารขาออกภายในประเทศที่สุวรรณภูมิได้ด้วยเมื่อเดินทางบนเที่ยวบินของสายการบินไทยสมายล์นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตบรรยากาศของห้องรอง Royal Silk Lounge ของการบินไทยที่ห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศให้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าห้องรองแห่งนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นมานี่เอง หลังจากมีการคลายล็อก แล้วก็มีการกลับมาให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศอีกครั้งนะครับของสายการบินไทยสมายล์แล้วก็การบินไทย บรรยากาศภายในห้องรับรองหรือเลาจน์ของการบินไทยที่ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่สุวรรณภูมินะครับ ก็มีเก้าอี้ที่นั่งให้นั่งพักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหารนะครับสำหรับการบริการภายในห้องรับรองนั้นช่วงนี้จะมีบริการอาหารร้อนด้วยนะครับ เป็นอาหารกล่องครับ แล้วก็เมนูอาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละวัน วันนี้เป็นมักกะโรนีไส้กรอกและชีสนะครับ นอกเหนือจากนั้นที่รายอาหารก็จะมีพวก ขนมหรือว่าเบเกอรี่จากผลิตภัณฑ์ของแบรนด์พัฟแอนด์พายของการบินไทย ไม่ว่าจะเป็นพวก พัฟพายคีชแล้วก็มีพวก marble cake แล้วก็มีสลัดด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็มี ข้าวต้มมัด แล้วก็ คุกกี้ให้บริการอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องรอง ส่วนเครื่องดื่มนั้นจะมีบริการพวกเครื่องดื่มเย็นต่างๆครับไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับอยู่ใน ตู้แช่ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟเครื่องทำเครื่องดื่มอัตโนมัติที่ให้กดได้เช่นเดียวกัน เราก็หยิบมาเกือบครบนะครับ ขาดอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ สลัด marble cake มักกะโรนี ไส้กรอกและชีส แล้วก็พายไก่ พายทูน่า คีช มีช็อกโกแลตร้อนนะครับที่กดมาจากตู้ทำเครื่องดื่มอัตโนมัติ แล้วก็น้ำดื่มที่หยิบมาจากตู้เครื่องดื่ม ในตู้เครื่องดื่มนั้นมีทั้งน้ำอัดลมน้ำผลไม้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากน้ำดื่ม ใครชอบแบบไหนก็ไปหยิบมารับประทานกันได้นะครับ ภายในห้องรองนั้นยังมีห้องน้ำด้วยนะครับ แต่ไม่มีห้องอาบน้ำ ก็ให้ความสะดวกสบายระดับหนึ่งครับ อาจจะเพิ่มพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเล็กน้อยครับ แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มระหว่างรอขึ้นเครื่อง เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่สอง ที่จะพาเราเดินทางไปขอนแก่นในวันนี้กำหนดเก่าเดินทางเดิมเนี่ยคือเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนกำหนดการเดินทางครับ ซึ่งก็ได้รับแจ้งตอนที่มาถึงสนามบินพอดีนะครับ ว่าเปลี่ยนเวลาออกใหม่เป็นบ่ายโมงห้านาที เราก็เลยมีเวลานั่งพักผ่อนรอในเลาจน์นานหน่อยนะครับ ก่อนที่จะมาที่เกตที่จะพาเราเดินทางไปขอนแก่นในวันนี้คือเกตหมายเลข บี สอง มานั่งรออยู่สักพักหนึ่งนะครับ เครื่องบินที่จะพาเราเดินทางไปขอนแก่น ซึ่งก็เป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ ลำนี้ก็เลี้ยวเข้ามาจอดที่เกต บี สอง ก็รอผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินขาเข้าลงเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเรียกขึ้นเครื่องผู้โดยสารที่จะเดินทางไปขอนแก่นในเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่สอง ในบ่ายวันนี้ขึ้นเครื่อง ได้เวลาก็เดินขึ้นเครื่องนะครับ วันนี้เรานั่งที่นั่งหมายเลข ห้าสิบสาม เอ เป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านซ้ายของเครื่อง มองออกไปเนี่ยจะอยู่ช่วงหลังปีกหน่อยๆนะครับ ติดหน้าต่างก็เห็นวิวแบบนี้ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ขึ้นเครื่องหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปขอนแก่นกันครับ เครื่องบินบินขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิโดยใช้ทางวิ่งวิ่งจากทิศเหนือไปทิศใต้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเราขึ้นไปได้หน่อยเนี่ยเครื่องบินก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็บินเลียบชายฝั่งอ่าวไทย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งเพื่อมุ่งหน้ากลับไปทางทิศเหนือนะครับ ทำให้เราเห็นทิวทัศน์ของแม่น้ำบางปะกง แล้วก็ตัวเมืองฉะเชิงเทรา ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเรื่อยๆเพื่อมุ่งหน้าไปขอนแก่น อย่างที่ทุกคนพอจะทราบข่าวกันนะครับว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มี ฝนมีพายุเยอะหน่อยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยบางช่วงเนี่ยเครื่องบินก็บินผ่านกลุ่มเมฆนะครับ ซึ่งนักบินก็จะต้องเปิดสัญญาณรัดเข็มขัดเป็นบางช่วงนะครับ แต่ว่าบางช่วงเนี่ยก็อากาศดีฟ้าสดใสเลยนะครับ สำหรับบรรยากาศการบริการบนเที่ยวบินนั้นในช่วงเวลานี้นั้นสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนั้นยังไม่อนุญาตให้มีการบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มใดๆระหว่างการเดินทางบนเครื่องบินนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาขณะที่อยู่บนเครื่องบินนะครับ แล้วก็ไม่สามารถนำอาหารและเครื่องดื่มส่วนตัวมารับประทานบนเครื่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็บนเครื่องบินเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายบัตรโดยสารไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่นั่งทั้งหมดบนเครื่องบินลำนั้นๆนะครับ เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่สอง ในวันนี้ก็ใช้เวลาบนอากาศประมาณ สี่สิบสาม นาที แล้วก็บินด้วยความสูงสูงสุดประมาณ สองหมื่นห้าพัน ฟุต หรือ เจ็ดจุดหก กิโลเมตร ในระหว่างการเดินทางจากกรุงเทพมาขอนแก่น แล้วก็ในบางช่วงเนี่ยบนจอที่อยู่บนเพดานเหนือศีรษะเนี่ยก็จะฉายวิดีโอแนะนำการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
ศีรษะ พร้อมทั้งตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสัมภาระ
จากนั้นเราก็ลงจอดที่ท่าอากาศยานขอนแก่นครับในเวลาช่วงประมาณสักเกือบเกือบบ่ายสามโมงนะครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือก Slowly carefully
เครื่องบินก็ออกจากทางวิ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาจอดที่หน้าอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานขอนแก่นครับ ซึ่งตอนนี้ครับอาคารหลังใหม่นะครับ อาคารที่อยู่ทางด้านขวามือครับ ที่เป็นกระจกสีเข้มๆนั้นนะครับ ก็เปิดใช้งานนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะครับ มีการเข้ามาใช้งานของสายการบินต่างๆแล้วตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะได้มาลองของใหม่นะครับ เพิ่งเปิดใช้งานมาแค่ประมาณครึ่งเดือนแค่นั้นเอง แต่ว่าอาจจะแบบเบาๆก่อนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของผู้โดยสารขาเข้านะครับ ลงจากเครื่องเข้าอาคาร อาคารหลังใหม่หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับบนเครื่องยังรับประทานอาหารและเครื่องดื่มไม่ได้นะครับ แต่ว่าสายการบินไทยสมายล์เนี่ยเขาก็จะมีถุงอาหารว่างและเครื่องดื่มนะครับ บริการผู้โดยสารในขณะลงจากเครื่องนะครับ ก็หยิบได้จากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่ยืนอยู่หน้าเครื่องนะครับ ก็เป็นสมายล์ไลท์มิลนะครับ อยู่ในถุงแบบนี้ ลงจากเครื่องบินนะครับ เดินเข้างวงกระจก แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางฝั่งผู้โดยสารขาเข้าของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ภายในบริเวณทางเดินนะครับ ซึ่งเป็นทางเดินเชื่อมระหว่างตัวห้องพักผู้โดยสาร แล้วก็สะพานเทียบเครื่องบินหรือว่างวงช้างที่จะเชื่อมต่อไปกับเครื่องบินนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวต้องลงไปชั้นล่างนะครับ เพื่อจะลงไปยังบริเวณที่เป็นห้องผู้โดยสารขาเข้านะครับ บริเวณที่เป็นสายพานรับกระเป๋า แล้วก็โถงผู้โดยสารขาเข้านั่นเอง ก็เป็นบรรยากาศเบื้องต้นนะครับของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ที่ท่าอากาศยานขอนแก่น จริงๆแล้วเนี่ยอาคารผู้โดยสารหลังนี้เนี่ยถือว่ายังไม่ได้เปิดดำเนินงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบสมบูรณ์เต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ตามแผนการเนี่ยยังมีส่วนต่อขยายเอกที่ต้องปรับปรุงอาคารหลังเดิมอีกนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกันให้สมบูรณ์ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็สามารถให้บริการผู้โดยสารได้แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะมีความสะดวกสบายมากกว่าอาคารผู้โดยสารหลังเดิมอยู่พอสมควร แต่เดี๋ยวเราขอพาไปชมบรรยากาศของอาคารผู้โดยสารที่สนามบินขอนแก่นแบบเยอะกว่านี้นะครับ ในเที่ยวบินขากลับแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเรามาสนใจสิ่งที่อยู่ในถุง Smile Light Meal ถุงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หยิบออกมาก็จะมีกล่องของว่างเล็กๆหนึ่งกล่อง แล้วก็น้ำดื่มหนึ่งขวด แล้วก็จะมีถุงที่ใส่พวกช้อนส้อม แล้วก็กระดาษ refreshing towel ครับกระดาษเย็น ในกล่องขนมเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นของว่างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นโดนัทเบรกไส้ปูอัดและซอสไข่เค็มนะครับ นี่เขามีชื่อเขียนไว้ให้ด้วยนะครับ ข้างกล่องนะครับว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ ก็หน้าตาเหมือนคล้ายโดนัทนะครับ แล้วตรงกลางก็จะมีไส้นะครับ เป็นไส้ปูอัดแล้วก็มีซอสไข่เค็มนะครับ อันนี้ก็รับประทานเมื่อลงจากเครื่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ